สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด รู้ตัวแล้วเจ้าของโกดังระยอง ลักลอบเปิดบ่อนพนัน สืบประวัติช็อกกันทั้งโซเชียล สืบเนื่องจากกรณีนายชานะ เอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองแถลงข่าว พบผู้ติดเชื้อโควิด-19 ตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 26 ธันวาคม จำนวน 36 คน มีต้นตอจากบ่อนการพนันแห่งหนึ่ง ขณะเดียวกันตำรวจยืนยันว่าในพื้นที่ไม่มีบ่อนพนัน แต่เป็นกลุ่มลักลอบเล่นกันเอง เกี่ยวกับเรื่องนี้พันตำรวจเอกพรัสรุต วัชรโยธิน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองระยอง นำกำลังตำรวจเดินทางเข้าตรวจสอบสถานที่ที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นบ่อนการพนัน ต้นตอแพร่เชื้อโควิดในจังหวัดระยองจนพุ่งไปถึง 85 ราย ตั้งอยู่ภายในซอยจิตรพันธ์ ข้าง บขส. เก่าระยอง ตำบลท่าประดู่ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง โดยอาคารดังกล่าวคล้ายโกดังขนาดใหญ่ชั้นเดียวปิดมิดชิดทุกด้าน เมื่อเข้าไปตรวจสอบภายใน พบเป็นห้องโถงขนาดใหญ่กว้างประมาณ 20 เมตร ยาว 20 เมตร ไม่มีสิ่งของวางอยู่ มีเพียงแอร์ขนาด 2 ตัน 2 ตัวติดตั้งอยู่ นอกจากนี้ยังมีการกั้นห้องขนาดกว้าง 4 เมตร ยาว 6 เมตร อีก 2 ห้อง มีการตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์ลวดลายที่สวยงาม โดยไม่พบอุปกรณ์เกี่ยวกับการพนันอยู่เลย นอกจากนี้การตรวจสอบบ่อนดังกล่าว เป็นบ่อนที่เปิดมาแล้ว 6 เดือน ตั้งอยู่บริเวณถนนจิตรพันธ์ ไม่ไกลจากขนส่งจังหวัดระยอง ที่ผ่านมาจะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันคราวละ 300-500 คน ส่วนคนในจังหวัดระยองก็สงสัยว่าสอบสวนโรคมา 3 วัน กลัวว่าจะมีการขนย้ายอุปกรณ์กันไปหมด ขณะเดียวกันเมื่อตรวจสอบผ่าน Google Map พบว่าเพียงพิมพ์คำว่าบ่อนระยองก็จะปรากฏที่ตั้งชัดเจนในแผนที่ ระบุว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีการบอกด้วยว่าขณะนี้ปิดทำการ ส่วนเจ้าของบ่อนคือหลงจู๊สมชาย เป็นทั้งเจ้าของสถานบันเทิงในระยอง เป็นเจ้าของตู้ม้า ตู้สล็อตวางกระจายทั่วประเทศ โดยก่อนหน้านี้เคยมีบ่อนตั้งที่มาบตาพุดจังหวัดระยอง แต่ถูกกรมการปกครองและกรมสอบสวนคดีพิเศษบุกจับ จึงย้ายมาอยู่ในเขตเมืองแทน ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ